ก็ตอนนี้อยู่ที่เมืองพัทลุงครับก็เดี๋ยวจะเข้าไปเดินในตลาดเลียบทางรถไฟครับตลาดตอนกลางคืนก็จะมีทุกคืนแหละครับคนแบบโอ้โหเยอะมากเลยครับ คือจะเป็นตลาดคล้ายๆแบบตลาดโต้รุ่งครับทุกคนก็เริ่มตั้งแต่บ่ายสาม ถึงประมาณก็ สามสี่ทุ่มนะครับก็ยังของกินก็ยังเยอะนะครับก็ยังหากินได้เลยครับ คนก็หลากหลายเลยนะครับก็บางทีก็ มาจอดรถไฟรถไฟจอดก็ลงมาเดินซื้อของแล้วก็ขึ้นรถไฟครับก็ บางคนก็มาจากนู่นมาจากลำปำก็แวะตลาดนะครับก็ ก็จะมีตลาดอยู่แห่งเดียวนะครับที่เมืองพัทลุง ของขายมากมายเลยนะครับทุกคนของขายมากมายเดี๋ยวหลังจากเดินตลาดเสร็จแล้วเราก็ ไปนอนโรงแรมคืนละสามร้อยโรงแรมมีทั้งแอร์ ตู้เย็นอ่างอาบน้ำ ทีวี กระจกบานใหญ่ เตียงนอนหกฟุตนะครับทุกคนแล้วก็ผ้าห่มแบบสองผืนเลยทุกคนมีโซฟาพร้อมด้าน ข้างๆด้านข้างครับจะมีท้องจะเป็นท้องนาเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปเดินตลาดเสร็จแล้วแล้วก็จะไปหาที่พักนะครับทุกคนโอเคนะครับ เดี๋ยวจะไปชมบรรยากาศที่ ห้องพักคืนสามร้อยพร้อมๆกันนะครับไป ก็ขับรถออกมาจากในเมืองครับในเมืองพัทลุง ทางไปตรังนะครับจะเจอ ก็เจอวงเวียน ลอดสะพานนะครับ ทางไปกรุงเทพสายเอเชียแล้วก็ทางไปตรังครับ จากวงเวียนไปก็ไม่ถึงหนึ่งกิโลครับก็เจอ โรงแรมลิตเติ้ลนะครับเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวจะเข้าไปดูครับพอดีโทรมาจองตั้งแต่ตอนเที่ยงครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศดู มีตั้งโอ้โหหลายห้องแล้วครับแต่ส่วนมากจะห้องพักไม่ค่อยทันเพราะว่าเซลล์ครับเซลล์จะมาพักที่นี่ครับเพราะว่าคืนสามร้อยเองครับทุกคน นี่ครับบรรยากาศด้านใน โรงแรมมีทั้งตู้เย็น ทีวีจอยักษ์จอใหญ่และก็กระจกบานใหญ่เลย โซฟาแอร์ เตียงนอนแล้วก็ห้องน้ำ มีฝักบัวมีอ่างอาบน้ำพร้อมเลยครับลงไปว่ายได้เลยครับทุกคน ครับมีทั้งแป๊บอาบน้ำแบบบัวเย็นๆก็ฉีดได้เลยครับทุกคน น้ำสองขวด ผ้าห่มหอมเลยครับทุกคนกว้างขวางครับนอนได้เป็นยี่สิบคนเลยครับทุกคน ก็โอเคนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมแต่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับก็ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาพักได้นะครับคืนสามร้อยเองอยู่ติดถนนสายหลักเลยนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ